ชาติ นีฮาว หวานอาน คอนเสิร์ตสนุกไหมโอ้โหสนุกมาก คอนคือแบบทำดีมาก นิวก็แบบโอ้โห สวยมากพี่ซีก็คือหล่อมาก น่ารักสุดๆ Hi baby พี่ป้า ป้าป้า หน้ายังเต็มอยู่เลย คือที่มาของคำว่า ตื่นมาแล้วหล่อเลย ก็นี่แหละครับ เพราะว่า ก็นอนแบบนี้เลย แล้วตื่นมาก็แบบนี้เลย วงเด็กต้องสักคอนไหม โอ้โห อยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ความเป็นไปได้มากสุดก็คง อีกสองปีละมั้ง อยากเห็นอ้วงเต้นแบบแซ่บๆบ้าง อ้วงก็อยากเต้นแบบแซ่บๆบ้าง สวัสดีครับพี่อู๋ สงสัยวันนี้เขาหล่อ รู้ได้เหรอเนี่ย คือตอนแรกอะยิมอะ จะล้างหน้าละแบบติดกิฟแล้วไม่ คือเมื่อกี้ผมติดกิฟจะล้างหน้าละ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหหน้าแน่นมากไม่หลุดเลย แล้วก็แบบ กำลังดีเลยผมก็เลยแบบมาไลฟ์ดีกว่า คือผมก็คือแบบยังเป็นทรงอยู่เลย คือนี่ขนาดแบบว่าแสงมืดนะแสงสว่างทุกคน ที่เจอนะบอกให้เลย คือหมอนนะผมซื้อปลอกหมอนมาใช่ไหมทุกคน ผมซื้อปลอกหมอนอันใหม่มาแต่ว่า เฮ้ยพูดมา สวัสดีครับพี่เฟืองกลับหรือยังกินข้าวไหม น้องยูอยู่พี่ไหมจะอยู่แป๊บเดียว ก็คิดถึงนิดหน่อย อุ๊ย เอาหน้าไปเที่ยวต่อปะ เขามีที่เที่ยวต่อด้วยเหรอครับ ปกติเขาเที่ยวที่ไหนกัน ฮ่า คือจริงๆเนี่ยปลอกหมอนนะผมซื้อมาได้แค่ สามวันตอนนั้นนะผมซื้อมาสามวัน แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้ลอง ลองติดเอ่อ ลองลองลองเพ้น กับ กับซีรีส์ชมเชยใช่ไหมทุกคน แล้วผมอะ ก็มานอนแล้วหมอนอะ มันก็เปื้อน คือเปื้อนเยอะเลยผมซื้อปลอกหมอนมาตั้งแพง เสียดายเลย ยิมแกยังไม่เนียนอ้าวแม่ เนี่ยหนูกินนมแล้วหนูนอนเลยนะ ปกติกินนมแล้วนอนเลย ฮายอง สวัสดีครับเป็นลินลี่ ผมกลับมาพร้อมกับเสื้อคอนแล้วทุกคน ปิดรอยเปื้อน มีใครไปดูคอนเสิร์ตมาบ้างไหมฮะ นอนได้แล้วลูกแม่ เลิศเลยล่ะ อวดเสื้อไม่หยุด แต่ไม่ได้ไป อีกฝั่งหนึ่งเลยทำไมไม่เห็น คอมเมนต์คนอื่นเลยอ่ะ ใช่ไหม คือผมเห็นแค่บางคนอ่ะ ใช่สเปนอยากเอาทุนไปให้อะไร อยากเอาทุนไปให้ยิม ยิมดูมาก ได้มาแล้วนะ อยากเอาทุนไปให้ยิมดูมากได้มาแล้วนะอ๋อทุน คุณพี่ได้ทุนมาแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณเมลิ อยู่กับเจมสุหรือเปล่าบอกเจมสุ calling me หน่อย น้องยิมอ่านเมนให้ร้อยหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผม ขออัพไปรับส่วนตัวเลยนะ อาบน้ำก่อนนะถ้าอาบน้ำคงผมคงไปก่อนแล้วล่ะ มุมที่ดูผอมก็คือข้างบน นี่ มุมเนี้ยดูผอม อ๋อพี่นิวสวัสดีครับ ผมยังไม่ได้ตอบพี่นิวป่ะนะผมผมลืม ไดเรกมัน มันเลื่อนไม่ได้เจอเลยคือวันนี้ผมไปไปที่งานมาแล้วแต่ว่าเจอแค่ดูมันดิแต่ว่าไม่ไม่เจอใครเลย เห็นไหมยังใส่ชุดอยู่เลย พญานาคน้อย คอนนิวบอกเลยว่า ดีมาก ชุดอลังการ perform ทุกอย่างแบบเต็มมากทุกคน เต็มจริงๆ แล้วเพลงที่เลือกมาคือแบบ สุดผมแบบ love เลยอะ แล้วดูคุณหนูนิวของผม ซับเกินไปแล้ว Hi Spain มาดึกแล้วเดี๋ยวผมจะ หายตัวละ ลายเซ็นครั้งต่อไปอยู่ที่ไหนต้องการพบ อ๋อ จริงๆเรามี <coughs> ไปประเทศจีน เดือนหน้าแล้วก็เดือนธันวานะครับ อังกฤษคิดถึงมากใครอ่ะ ใครมาอังกฤษใส่ฉัน เออมาดึกเดี๋ยวธันวาไปไหน ไปด้วยกันไปล่ะ อยากให้ทุกคนไปธันวาด้วยกันมากๆเลย เดือนหน้าด้วย มันเป็นเดือนที่เริ่ม เริ่มดีแล้ว วันนี้ผมก็จะนอนนอนดึก มาเยี่ยมให้กำลังใจมีหน่อยได้ไหมเหนื่อยมาก ขอให้มีเอาพลังใจจากผมไปให้หมดเลย อ้าว คอมเมนต์ไทยหายแล้ว แล้วผมจะตอบพี่ๆยังไง From ยู เอส love you love you too ใส่ไม่ดีเลย ใช่ ฉันง่วงนอน <coughs> พี่กุลปะเนี่ย ถ้าใช่พี่กุล ฝากบอกคิดถึงคุณแม่ผมหน่อย ฝากบอกคิดถึงคุณแม่เจนหน่อยนะ คุณแม่เจนผม ไปโด่งดังอย่างมหาศาลแล้วอะ วันนี้เขาก็อยู่แถวนี้แหละ ผมก็อยู่ใกล้ๆ อยู่เนี่ยนี่แหละ ถ้าเกิดจะกินข้าวกินปลาก็ ก็ calling me ได้เลย <laughs> คือผมนั่งมอไซค์เจอเลย ยำร้านยำ ยำซั่ว ตำซั่วก๋วยเตี๋ยวไหม Can you อะไรอะ <coughs> say Chinese คุณไม่เหนื่อยเหรอ ผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เตอร์จะไปน่าน อ้วงจะไปไหน เตอร์ไปน่านแล้ว อ้วงก็จะไปน่าน แบบน่าน สวัสดีครับ ใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วหมามีคนนี้ อีกสี่วันวันเกิดหนูแล้ว พญานาคน้อย ผมติดกิฟให้ทุกคนดูนะ คือกิฟเนี่ย แฟนคลับซื้อมาเป็นกล่องให้ผม แล้วก็ผมลืมตีนตุ๊กแกไว้ที่ประเทศจีน แล้วก็มันก็เลย มันก็เลยนี่ไม่ได้ ยิมบล็อกนี่ป่ะ <laughs> ใช่ป่ะ คือเหมือนมันขึ้นมาแค่แบบบางคอมเมนต์นะยิมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่เหมือนแบบ TikTok อะ คือ TikTok คือแบบขึ้นมารัวๆเลย เฮ้ย ไปคิดถึง คิดถึงนะ ฝากขอตั๋วเครื่องบินฟรีด้วยสิ ไปเป็นสจวตแล้วนี่ ไว้เผื่อเจอสนามบินนะ แบบแบบมาเดินรับ มาเดินรับด้วยได้ไหม น่าเก๋น่ารัก ป้า ว่าคอมเมนต์มันขึ้นแค่บางอันเนี่ยนะ โปรดมาญี่ปุ่นอีกครั้ง คาวาอิ เดสกา See you again. ผมหนีบกิฟยังไงดีทุกคน I love you too. ผมหน้ายาวของคุณ เออ ผมลืมตัดผมไปเลย คิดคำถามไม่ออกมุยิม อ๋อ นี่ไง คนนี้ไง เขาเคยถามยิม <coughs> ไข่มุกแน่ๆเลย แต่ว่าวันนี้แรงเล่าไม่ถึงอ่ะ สวนกันตลอดเลย ไว้เจอกัน bro yeah bro ไว้เจอกัน เจอกันที่สนามบินนะ อุ๊ย พี่โยสวัสดีครับ ไม่เจอนานเลยนะ มาแล้วนานยังผมเพิ่ง เพิ่งมาได้สิบนาทีมั้ง หรือพี่ยิมบล็อกหนูอะปะอ๋อยิมว่านะ ต้องพิมพ์คำว่าบล็อก คือถ้าพิมพ์คำว่าบล็อกปุ๊บข้อความขึ้นเลย ผมอ่านมาสองคนละ ว่าพี่ยิมบล็อกหนูปะคะทำไมไม่ขึ้น หนูเพิ่งดูพี่เจคนกลางไปรอบที่ รอบที่ร้าน โห ผมคิดถึงมากๆเลยนะ ใช่ไหมกิฟผมเป็นรูปดอกด้วย <coughs> เย็นวันนี้กินอะไร ผมกิน ข้าวกองที่ คอนซินิว Hi คุณพูดภาษาจีน วอไอนี่ เมื่อไหร่ มา แฟนมีตยุโรปอีก อ้าว อยู่ยุโรปเหรอ ใครเนี่ย งั้นหนูบอกพี่ก่อนนะ ขอเลขหน่อยครับ ชื่อทำหน้าของแมว เตรียมตัวนอนได้แล้ว <coughs> ใช่ คาดว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง นี้ไม่ดีเลย เป็นมุม นี่กับข่าว วันนี้เบอร์เบอร์อยากให้พี่ยิมเป็น มีแฟนมีตที่ไทย คือแฟนมีตเนี่ย เขาต้องมีคนดูกัน เกือบพันคน คือเราก็จะเกณฑ์คน เกณฑ์คนมาไม่ถึง แต่ยิ้มน่ารัก โอ เอ็ม จี ตกใจผมเหรอ สามารถฟังเสียงแม่ในภาษาจีน <coughs> ชินเจ้า มาญี่ปุ่นเร็วๆนะ <coughs> คาดว่าน่าจะปีหน้าครับ แม่หิวแล้วกำลังกินปิ้งย่างอยู่ อ้าว แม่เป็นคนจีนไม่ใช่หรอ แม่พิมพ์ภาษาไทยได้ไง ธันวาไปเมืองไหนบอกหน่อยได้ไหม ธันวา อุ๊ย คอมเมนต์ภาษาไทยขึ้นเต็มเลย นี่ หรือว่าต้องพิมพ์คำว่าบล็อกจริงๆ พี่ยิมขอมัน เฮ้ย มันขึ้นจริงๆทุกคน คือพิมพ์คำว่าบล็อกแล้วมันขึ้นจริงๆ ขึ้นเยอะเลยอะ อังกฤษหนาวมาก ไม่มีเตอร์ยิม คนนี้คุณๆแหละ ยิมเห็นใครบ้างเอางี้ สวัสดีครับ พี่นัทนวส ครั้งแรกอ่านอยู่ง่วงไหม ง่วงอยู่ครับ เออเข้าใจ <coughs> แรงมาก โอเค ผมคอมเมนต์อัปเดตแล้ว สวัสดีครับพ่อพ่อ เราต้องพิมพ์ว่าบล็อกเลยเหรอ ใช่ทุกคน พิมพ์ว่าบล็อกแล้วมันขึ้น เนี่ยบล็อกแบบ test ระบบ ทุกคนขึ้นจริง ช่วงนี้พี่ยิมไม่ค่อยฟีดเลย อ้าว <coughs> เกือบหลับแต่ยิมมาพอดี เซมามี บ็อกกี้ ไม่พิมพ์แล้วเดี๋ยวบล็อกยิมเลย อ้าว คนนี้พี่อันนี้หรือเปล่านะ คือผมเห็นรูปไม่ชัดแต่ผมจำได้ว่ามีอยู่หนึ่งคนที่ เขาบอกว่าเขาจะไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้ว ตัวเล็กๆ ที่ดื้อๆหน่อย I love you หลับ บล็อกคาไลแน่พี่ ใช่ปะพี่ยิมไม่ง่วงเหรอ ต้องถามว่า พี่ยิมง่วงอยู่ใช่ไหม คือตอนเนี้ยผมอยากแบบ คือผมขี้เกียจอาบ อ่ายายยิม คือผมมา ขี้เกียจล้างหน้าอาบน้ำสระผมเป่าผมอีก มันใช้เวลานานอ่ะ ผมก็เลยมาเอากำลังใจจากแฟนๆก่อน วันนี้เหนื่อยไหม โอ้โห วันนี้ผม เวิร์กช็อปแต่เช้าแล้วทุกคน ยิมอยู่นานๆ ปั่นงานดึกต้องการเพื่อนนั่งเมาใช่ไหม ถ้าเมาหรือว่าเราไปเมาใน TikTok ดี หรือเราต้องบล็อกดารา บล็อก ไลฟ์แบบนอนหลับดีไหมครับ วันนี้เหนื่อยไหม คือวันเนี้ย คือทำงานตั้งแต่เช้าเลย หนักเลย เช้าเสร็จปุ๊บ วันนี้แม่ไม่อยู่ด้วย แม่เคอไปอยู่กับ เจมส์ที่จีนแล้ว ใช่ ฉันจำคุณได้ สมายใช่ไหม มีให้เต็มร้านเอาไปเลย หนูกว่าจะลบหน้ากว่าจะอาบน้ำเสร็จ ใช่ไหม คิดดูสิ กว่าผมจะได้นอนอ่ะ ถ้าเหนื่อยแล้วจำไว้ว่าพักผ่อนหน่อย ยิมเตะ ผม ตามผมลายแล้ว ยิม you going to get hair out ให้ผมตัดผมทำไม ผมไม่อยากตัด ชอบไฝใต้ตา คิดถึงแม่เคยใช่ไหมใช่ ไม่มีแม่เลย คือไฝเนี้ย ไฝจริง ทุกคนว่า มีไฝหรือไม่มีไฝดีกว่า ยายลายไหม น้ำยายยายใหญ่ย้อย คิดถึงลูกว่าใครก็ได้ฝากบอกทีลูกไม่เห็นนี่ ใช่ไหม ถ้าเหนื่อยเราจะไม่ผ่อนนะ คุณทำท่าหัวใจหน่อย น่ารักเจ็บคนเก่ง อ๋อ นี่ทุกคนผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปใน TikTok ดีกว่า เจอกันนะครับ สี่ร้อย คนใน TikTok My name is Yim See you again.